สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Chicken BB Studio นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ command block นะครับ เป็นคลิปที่สามนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับอ่าระบบเลเวลนะครับอ่ะเลเวลแสดงบนหัวอย่างนี้เลย อย่างแรกที่จะต้องทำนะครับ เพิ่ม scoreboard ครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมจะที่ผมพิมพ์ไปทั้งหมดเนี่ยคำสั่งเนี่ยผมจะเอาไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะพอพิมพ์ได้แค่นี้ปุ๊บเราก็ตั้งชื่อ scoreboard ที่เราจะตั้งนะครับผมจะตั้งเป็น แอล อี เป็น level ครับ โอเค แค่นี้แล้วก็กดใช้คำสั่งทำงานไปเลยนะครับ แต่ว่าผมสร้างไปแล้วผมจะไม่สร้างซ้ำแล้วกัน อ่ะพอได้อย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ command แรกเลยนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามนี้ครับ อ่าแล้วก็ command ที่สองนะครับ ต่อกันเลยครับ แบบนี้ครับ อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ต่อไปเลเวลที่จะที่เราจะให้แสดงบนหัวแบบนี้นะครับ ให้เราทำแบบนี้ครับ ตั้งค่าแบบนี้เลยนะครับ อ่ะคือเลเวลหนึ่งเนี่ย เราจะให้แสดงขึ้นว่าเลเวลหนึ่งแล้วก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ บนหัว แล้วก็ เห็นไหมครับ เห็นสังเกตเลขหนึ่งครับ L เท่ากับหนึ่งแล้วก็ แอล เอ็ม เท่ากับหนึ่งเนี่ยนะครับ อันนี้ อันนี้คือเราจะให้แสดงไปเลเวลหนึ่ง ถ้าจะให้แสดงไปเลเวลสองครับ ก็เปลี่ยนครับ นี่ครับ เป็น L เท่ากับสอง แอล เอ็ม เท่ากับสองนะครับ เลเวลสอง เลเวลสามก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยครับ เป็นสามสามสาม ปรับเหมือนกันหมดเลยครับ สี่ก็เหมือนเดิมครับ สี่ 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 เหมือนกันเลยครับ เราจะทำให้ถึงกี่เลเวลแล้วก็ทำไปเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจผมทำไว้หนึ่งร้อยเลเวลนะครับ อ่านี่ครับ แล้วก็ <coughs> พอได้เลเวลอย่างนี้แล้วนะครับ ทำเสร็จตามที่ผมบอกเลยนะครับ เนี่ย ก็จะได้นี่ครับ จะมีเลเวลขึ้นมาบนหัวเรา อ่าแต่ที่คลิปนี้ที่ผมไม่สอนทำตั้งแต่แรกเพราะว่า command มันเยอะมากนะครับ ผมเลยอ่าไม่ได้สอนทำตั้งแต่แรก แต่ command นี้ง่ายๆครับ ระบบไม่ซับซ้อน อ่า ต่อไปก็คำสั่งเพิ่ม exp ลด exp นะครับ โอเค คำสั่งเพิ่ม exp อ่า exp หนึ่งแล้วก็ตามด้วยชื่อครับ ชื่อของคนที่เราจะเพิ่มให้ หรือจะเป็น นี่ก็ได้ครับ at at p at at p ก็คือคนที่กด command ใกล้ใกล้ command ที่สุด คนที่กดคนที่กดนั่นแหละครับ คนที่ใกล้ command ที่สุด และไอ้ตรงหนึ่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งค่าประสบการณ์คืออะไร อ่า ส่วนอันนี้คือเพิ่มเลเวล เพิ่มเลเวลกับค่าประสบการณ์จะจะพิมพ์เหมือนกันเลยครับ แค่เติมตัว L หลังหลังตัวเลขนะครับ แล้วก็การลดเลเวล อ่ะ เดี๋ยวผมต้องทำให้ดู อ่ะ โอเค การเพิ่มค่าประสบการณ์ก็คือ เห็นหลอด อ่า เลเวลเราเราไหมครับ ถ้าเรากดปุ๊บ อันนี้คือค่าประสบการณ์ ผมตั้งไว้หนึ่งก็จะเพิ่มมาแค่นี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือค่าประสบการณ์ ส่วนเลเวล พอเรากดปุ๊บ เราจะเพิ่มเป็นหนึ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ กดปุ๊บ เป็นสอง เพราะว่าผมตั้งไว้ทีละหนึ่งเลเวล ส่วนการลดเลเวล ลดเลเวลจะลดแบบเป็นค่าประสบการณ์นะครับ ไปหลอดสีเขียวๆอ่ะ มันจะลดทีละนิดทีละนิดไม่ได้ มันจะลดได้แบบทีละเวลเลยครับ นี่ครับ หนึ่ง ศูนย์ เห็นไหมครับ อ่ะ หลังจากนั้น อ่า สาม command นี้ผมเพิ่ม ผมเซตคำสั่งไว้ว่าเวลากดอ่ะ มันจะเพิ่มให้คนนี้นะครับ โอเค และไอ้ command ที่ผมให้ทำเนี่ย ด้านบนเนี่ย ที่มันเป็นเลเวลอย่างเงี้ยครับ ที่แสดงบนหัวที่ผมบอกไป มันจะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ พอผมเพิ่มไปเป็นเลเวลสอง เห็นไหมครับ จะแสดงบนหัว เห็นไหมครับ เดี๋ยวใช้ยาเพิ่มช่วยอีกหน่อย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ โอเค แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้ เห็นไหมครับ อ่ะ ด้านล่างหน้าจอผม ก่อนแท็บเมนูนะครับ มันจะขึ้นว่า rank ผู้เล่นหน้าใหม่ ถ้าทำให้ขึ้นอย่างนี้ ใครอยากทำให้ขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ตั้งค่าตามผมเลยครับ แล้วก็อันแรกตั้งเป็นอย่างนี้ครับ อ่า ส่วนอันนี้คือ <coughs> ผมตั้งไว้ว่าเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบ เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบจะขึ้นแบบ แบบนี้ จะขึ้นคำว่า rank ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ แล้วผมก็มาตั้ง command ที่สอง แบบนี้ครับ เหมือนเดิมครับ แค่เมนูตามนี้เลย คำสั่ง แล้วก็คำว่า rank ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ย คุณจะเปลี่ยนไปอะไรก็ได้เลยครับ อยากให้มันโชว์ว่าอะไรเปลี่ยนเลย โอเค อันนี้ผมตั้งไว้เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบจะขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ หนึ่งถึงสิบตรงนี้ นะครับ หนึ่งถึงสิบนะครับ โอเค ต่อไป ผมให้เลเวลสองถึงยี่สิบนะครับ ผมก็มาเปลี่ยนตรงนี้ ส่วนตรงอื่นจะเหมือนกันหมดเลย ผมจะเปลี่ยน เมื่อกี้เป็นหนึ่งถึงถึงสิบนะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสิบเอ็ดถึงยี่สิบ อ่า เลเวลสิบเอ็ดถึงยี่สิบ ผมจะให้ขึ้นอย่างนี้ครับ rank rank ผู้เล่นมือฉมังนะครับ อ่ะ เนี่ยครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเวลสิบเอ็ดถึงเวลยี่สิบจะแสดงเป็นแบบนี้ โอเค อ่ะ อีกอันนึงแล้วกัน ผมตั้งไว้เลเวลยี่สิบเอ็ดถึงเลเวลสามสิบนะครับ นี่ครับ เลเวลยี่สิบเอ็ดถึงเลเวลสามสิบ ผมจะให้แสดงเป็นคำว่าผู้เล่น rank ผู้เล่นโปรลีกนะครับ อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดถึงเลเวลสามสิบครับ เลเวลที่เราจะให้ให้แสดง อ่ะ <coughs> อ่า ผมจะเพิ่มเวลไปเรื่อยนะครับ อ่ะ กดใช้นี่เลย เห็นไหมครับ พอขึ้นเลเวลเวลสิบเอ็ดมันจะเปลี่ยนครับ อ่ะ เลเวลสิบผมขึ้นคำว่า rank ผู้เล่นหน้าใหม่ พอผมเพิ่มเพิ่มมาเวลสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่ามี command นี้ผมตั้งไว้ว่าเวลหนึ่งถึงเวลสิบจะขึ้นคำว่า rank ผู้เล่นหน้าใหม่ เวลสิบเอ็ดถึงเลเวลยี่สิบจะขึ้นคำว่า rank ผู้เล่นมือฉมังนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็ตั้งไว้อีกว่า เลเวล อ่า ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ จะขึ้นคำว่าผู้เล่น แรงผู้เล่นโปรลีกนะครับ อ่ะ ผมจะเพิ่มเลเวล อ่า พอดูนะครับ พอผมเลเวล ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะเปลี่ยน เห็นไหมครับ ผู้เล่นโปรลีก เดี๋ยวถ้าผมสอนไปเรื่อยๆ ผมจะมาสอนเรื่อง อ่า พวก ระบบซื้อไอเทมที่ ที่แบบใช้เลเวลซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ อย่าง อย่างเช่นอันนี้ ผมเคยสอนเรื่อง อ่า ไอเทมกล่องสุ่ม quest รับ อ่า ส่ง quest แล้วรับไอเทมนะครับ ที่ผมเคยทำไปน่าจะเป็นคลิปแรก น่าจะเป็นคลิปแรกที่ผมลงไว้เลย แต่ว่าวันนี้ ผมจะมาเปลี่ยนนะครับ คือเมื่อก่อนนี่ถ้าจำไม่ผิด มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ที่ผมเคยสอนไปนะครับ ปึ๊ก มันจะได้ของอย่างนี้อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ อันนี้คืออันเก่าเลย ส่วนอันนี้ที่ผมทำใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ อ้าว คอมมาไม่ทำงาน เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนของนะครับ เพราะว่าของบางชิ้นของผมมันบั๊ก อ่ะ ผมลง add-on ไว้ ไว้เยอะหน่อย มันเลยบั๊กหน่อย โอเค เปลี่ยนเป็นหินนะครับ อ่ะ ผมจะใส่หินนะครับ ปึ๊ก เห็นไหมครับ ส่ง quest สำเร็จแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น อ่า เดี๋ยวผม กล่องอยู่ไหนกล่อง ตอนนี้ผมมี เลเวลที่ตัวอยู่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนตรงนี้ก่อน ปรับเลเวลของตัวเองให้เป็นหนึ่ง โอเค โอเคไหมครับ ตอนนี้ผมไม่มีเลเวลนะครับ คำว่า rank ผู้เล่น Pro League เนี่ย อ่า ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนเลเวลลงมาถึงศูนย์เนี่ย มันจะ มันจะไม่เปลี่ยน rank ให้เรา เราต้องเพิ่มกลับไปเป็นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ rank ที่จะกลับมา อ่า เห็นไหมครับ กลายเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เหมือนเดิม อาจจะงงหน่อยนะครับคลิปนี้ โอเค ปึ๊บ เห็นไหมครับ ส่ง quest สำเร็จ อี พี บวกสอง และ อี พี ผมจะเด้งขึ้นมาครับ แล้วก็สังเกตที่พื้นนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์อย่างนี้ครับ เดี๋ยวถ้าผมสอนไปเรื่อยๆ ผมจะเอาพวกอย่างเงี้ย สอนแบบพวก scoreboard เงิน scoreboard เลเวลอ่ะ ผมจะเอามาสอนรวมกันให้หมด สอนเป็นคำสั่งเสริมอย่างเงี้ยครับ เหมือนกับว่าผมสอนแบบส่ง quest สอน scoreboard เงิน สอนสอน scoreboard เลเวล แล้วผมจะแบบเอามารวมว่าเอาไอ้พวกเนี้ยเอามารวมกันจะเป็นยังไงมั่ง อย่างนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ คลิปต่อไปผมคิดว่า อ่า จะทำยังไงดีล่ะ น่าจะเป็นกล่องสุ่มไอเทม เหมือนพวกกาชาปองครับ เดี๋ยวจะลองทำดู เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ